ตอนนี้นะคะ เรากำลังดูมวยคู่เอกนะคะ มวยคู่เอกตกลงมาสู้กันระหว่าง
ใช่งูเขียวเหรอแม่ทำไมมันดู
ใช่งูเขียวงูเขียว
มันดูน่ากลัวแท้
ไม่งูเขียวอยู่เนี่ยงูเขียวหางไหมไง มันกัดตายตัว
จะตายไหมแม่
กัดตายตัวนี้กัดตาย ตัวนี้กำลังเปิดเปิดดนตรีมวยคู่เอกระหว่างตุ๊กแกกับงูเขียวนะคะ
โอ้แม่เอามันเลิกแม่เอามันแยกกันเถอะแม่กลัวมัน
ไม่กลัวไม่กลัวต่างคนต่างอยู่
กลัวตก
ปล่อยอย่าเปิดมันจะติดแดงห่วย
แม่แม่
มันไม่ได้ติดลิขสิทธิ์งูกัดกันดอกมันติดลิขสิทธิ์เพลง งูเขียว งูเขียวหางไหม
โอ้เป็นตาย่าน เอ้าทำไมเจอกันได้ยังไงเนาะ
มันตกลงมาข้างบนไง
โอ้หมายความว่าไล่กันสู้กัน
มันตกเป๊ะลงมาเมื่อกี้นี่ไงพ่อ
โอ้ยตนเนาะ
นี่ไงมันตกเป๊ะลงมา
ใส่หัวนั่นเหรอหัวเจ้ามึงเลยหัวน่ะใส่นั่นน่ะ
ตัวนี้มันอยู่ต้นนี้ไงพ่อต้นนี้น่ะ
โอ้
ตัวนี้แหละที่แม่มาเห็นมันอยู่ต้นนี้น่ะ
เออระวังได้ตรงนั้นน่ะมันอยู่ประจำเลย
แยกกันแม่อย่าทะเลาะกัน
ก็ อยู่ข้างทางเหรอบ่ กลับซะเนาะกลับซะเนาะ
มันไปแล้ว
เอาทางใครทาง
ไปไปลูกไปต่างคนมันมันจะไปอยู่ต้นมันอยู่ต้นดอกอินทนิลตัวนี้เนี่ย
ต่างคนต่างอยู่
อันนี้
นี่ไงเขาอยู่ต้นนี้
ยันเพิ่นเจ็บนี่เพิ่นโตมายันเพิ่นเจ็บนี่ ยันเพิ่นเจ็บนี่แม่มันเพิ่นจึ้งนี่แม่เพิ่นเจ็บนี่แม่นี่
รวยรวยรวยเห็นงูแล้วรวย
นะคะโชคโชคโชคกว่ากว่าผู้บ่าวสำน้อย งูน้อยผู้บ่าวสำน้อย
ไม่ไม่ไม่ใช่งูน้อยนะพันตา พันเขาเป็น
งูเขียวงูเขียว
งูเขียวหางไหมนี่น่ะ
มันมีพิษใช่ไหมแม่
โอ้ยกัดตายกัด กัดตาย กัดตายงูนี่น่ะ
เขาบอกว่าใช่
เห็นไหมหางมันไม่ไหม้น่ะเห็นไหมหางดำๆน่ะ เขาเรียกว่างูเขียวหางไหมมันจะไปต้นนี้เนี่ยเขาเคยอยู่ต้นนี้ ที่บ้านก่อนแม่จะไปถ่ายรูปมันชกออกมาเดี๋ยวแม่ยังบอกระวังงูเขียวเด้อ มันมันจะอยู่ต้นเนี่ยมัน
เขาจะไปหาที่เขาแล้วน่ะโอเค
เขาเขาอยู่ต้นดอกดอกนี่นะอินทนิลน้ำนี่
ว้า ว้าเอากล้องมาเร็วพี่จะกินตับว้าเองเร็ว มาถือถ่ายรูปกันมา โอ้ยไอ้นี่มันไทยเขาเว้ย
นี่งูเขียวหางไหมนะคะตัวไม่ใหญ่แต่ว่ากัดตายค่ะ เขาจะซ่อนอยู่ เขาจะซ่อนอยู่ตามใบไม้นะคะใบไม้เขียวๆ เขาก็จะอยู่
โปรตีนเลยโปรตีนเลย ตัวมันมาแห้งหลายเจ็บโปรตีนเลย
นี่พ่อเขาจะอยู่ต้นนี้แหละแต่ก่อนเขาอยู่ประจำ
มันไปใส่อะไรไป
นี่ไงเขาก็จะไปต้นที่เขาเคยอยู่ไง
เออกำลังขึ้นโอ้
นี่ไงเพราะว่าวันก่อนแม่จะมาถ่ายรูปตรงนี้แหละมันชึกออกมาแม่ก็เลยรู้ว่า
โอ้หมายความว่า โอ้หมายความว่าอยู่ประจำนี่นี่เนาะ
นี่ไงต้นนี้นี่เขาอยู่ประจำแต่เบิ่งเขาจะขึ้น
อยู่ใกล้ๆเออ กำลังขึ้น
เห็นไหมนี่ไง แต่ก่อนแม่จะมาถ่ายรูปตรงนี้แหละเขาก็จะขึ้นเลย
โอ้ ว้าว เพิ่น
แล้วเราจะมองไม่เห็นตัวเขาเห็นไหม
บ้านเพิ่นเอออ่าขึ้นดี
ใช่ ก็ก็ขึ้นนี่ไงก็บอกว่าเขาอยู่ต้นนี้
ขึ้นดีๆบ้านเพิ่นเนาะ
นี่ไง เขาอยู่บ้านเพื่อน
แล้วความอยู่ตลอด
เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยวันมันก่อนแม่มาถ่ายรูปมันโผล่หน้าออกมา
วาย
แม่เราบอกว่าอุ๊ย
กัดอยู่บ่แม่ตัวนี้กัดไหม
ก็ก็ถอยออกมาไง เวลาเขาอยู่ในใบไม้เราจะไม่เห็นตัวเขา
ใช่ใช่
ตัวเขียวเหมือนกันเขาเรียกงูเขียวหางไหม
มีโชคมีโชค
นี่ไงก็กำลังไต่ขึ้นไปแล้วงูเขียวหางไหมเห็นไหมเขาเคยอยู่ต้นนี้เพราะเขาอยู่อยู่
สามารถดีดออกมาได้ได้ไหม แบบแบบหมายความว่าลอยมาได้ไหม
เขาเรียกกระโดดเห็นไหม
ครับเพิ่นนั่นน่ะเขาสิลอยพิ้วมาเลยเด้
งูเขียวหางไหมค่ะเขาอยู่ต้นนี้ประจำวันก่อนแม่จะมาถ่ายรูปกระดอกนี่ไง
เออ เออ
ก็เลยเจอเขาปุ๊บพอดีเลยเอ้า
เออห่าง
ก็เลยนี่ไม่หางไหมเห็นไหมหางดำๆน่ะ
เออนั่นนั่นน่ะไหลเรื่อยๆๆๆ
ไม่ไม่เห็นตัวเขาหรอกเพราะถ้าเขาขึ้น
ๆหายเลยเนาะ
เขาขึ้นต้นไม้แล้วก็จะไม่เห็นตัวเขา
พรางตัวหายไป
นี่แล้วต้นนี้แล้วเขาอยู่ต้นนี้ประจำ
น่าจะใช่เนาะ
ก็ใช่ไงที่แม่วันก่อนไม่เห็นตัวเขา
ใหญ่กว่านี้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆป่ะเมื่อกี้
บอพอเท่าไม่เท่านี้พันเขาเท่านี้
บ่
พันงูเขียวจะเท่านี้ไม่เกินนี้
เออ
ตัวเขาจะไม่ใหญ่เขาเท่านี้ หายไปแล้วนะคะงูเขียวหางไหม
เออ
ลองไปดูไปดูตุ๊กแกตัวนั้นสิอยู่ไหน
แก้ส่วนเนาะโอ้ยตัวเลยเนาะ
ไหนอยู่ไหนตกลงมา
เจ็บต้องไปเจ็บหนัก
เอาไปไม่ได้เลยเหรอ
เออ
ตกลงมาสูงนะเขาละใกล้กัดกันลงมาสูงข้างบน ไหนลูกหนูเป็นยังไงบ้าง เอาไม้มาเขี่ยดู ตกลงมาแล้วจุกป่ะลูก
อืม
ตกลงมาแล้วจุกไม่เป็นไรหนูเป็นเป็นสัตว์ที่นี่ค่ะ กับแก้เป็นสัตว์ที่มีโชคนะคะนี่ไงพ่อไม้มาเขี่ยเขาไปสิแล้วถูกแดดแล้วร้อนนี่ โชคโชคโชคไปลูกไป เอาเอาไม้นะมาเขี่ยเขาไปพ่อ เอาไม้มาเขี่ยพ่อ ไงไม้ที่ครูอุ๋ยเพิ่นถืออยู่น่ะ เอาเอาริมสาดก็ได้เขี่ยเขี่ย ไปไปลูกไปเข้าไปไม่ไหวตกลงมาจากหลังคาสูงเจ็บเหรอ
ขยับลงมา
ไปไปลูกไปเขี่ยเลยเขี่ยเลย นั่นนั่นนั่นไปแล้วเขางงไงเขางงไงเขากลัว
นะเอ้ ย เอา แน่
เขาก็จะขึ้นข้างบนแหละ
จะสู้กันเอาขึ้นวนก่อนมาดิ
ขึ้นข้างบนแล้ว
ไม่ขึ้นต้นไม้เลย
เอาเอาไปต้นนั้นก็โดนกินอีกมานี่
เอา ไปเลยเนาะ
นี่ไงเขางงไงตกลงมาแล้วงงน่ะจักสิไปไสมาเนี่ย นี่ไงลูกไปไปไปขึ้นข้างบนลูกไป ไปลูกไปขึ้นไปไม่กลัวไม่กลัว หางขาดเลยน่ะถูกกินหางนะ
เออ
ไปลูกไปพ่อเคลียร์เออเอาขึ้นไม่ได้เลยพ่อกระโดดขึ้นไม่ได้เลยไปลูกไป ไปลูกไปกำลังเมื่อย อุ้ย
บุด แต่ห้อง
หางหางยังแดงๆเห็นไหมพ่อเห็นไหม พ่อเห็นหางไหมหางแดงๆถูกกิน
ได้เออขึ้นไหมขึ้นแล้ว
ไปลูกไป ขึ้นไม่ได้ เจ้านายก็แล่นไปทางพูดเลยถือกินนี้ เอาไปหางูแล้วบาทเนี่ย ไปหางูแล้วบาทเนี่ย แต่สิไปใส่ได้งง สงสัยถูกงูพามาเนี่ย ไปลูกไป เดี๋ยวไปต้นไม้เด้องูอยู่ตรงนั้น อืมพันลี่แล้วล่ะว่าเป็นยัง
แต่ไปดู
โอ้ค่ะ
เออเตะเนาะ มันคือแบบคล้ายๆแบบ บนบน
คลิปนี้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ